สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ กัมพูชานะครับ นี่ก็นี่ถึงด่านช่องจอมครับ ตรงแยกสามแยก กำลังจะเดินทางไปดูประเทศเพื่อนบ้านว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง วันนี้ครับ วันนี้ก็
เขาก็ลายเดียวกันกับของโรงเรียน
เต็มปึ๊บเลยครับ
งานในเจ้าเมื่อคืนนี่แหละ
นี่ก็อยู่ฝั่งไทยอยู่
ฮัลโหล
แล้วก็ด่านแรกเราก็ต้องทำอะไรบ้าง ตรวจ ให้ทหารตรวจนะ
หาเฟซไอ้คนเขมรขายไม่ได้ มันให้ไอ้เฟซอยู่
นี่ก็เข้าด่านแล้วครับ เราจะไปไหนกัน
ไปบ้านแหลมครับ
อ๋อ บ้านแหลม แล้วทำไมเราไม่เข้าบ้านแหลมอ่ะ เราทำไมไม่เข้าบ้านแหลมอ่ะ
เราไม่อยากโดนแหลมๆแทง
ใช่ไหม นี่เราต้องไปตรงไหนก่อน เนียง ตัวน้านี่
พาสปอร์ต พาสปอร์ตก่อน
นี่เราถึงไหนแล้วเนี่ย เนียง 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 ตรงคณะนี่ เนียง เนียง ตรงคณะเนียง
กลับบ้านเกิดค่ะ
เอ้า เนียงเป็นคนที่ไหนนี่
เขมรค่ะ
คนก็ไม่
คนเขมรค่ะพี่
1,500 ไหม
1,500 500 ได้ไหม 500
มาร้อย
ពីប៉ុន
អត់ អត់មែនលុយ អត់ទេ អត់ចេះទេ นี่ครับ พอเราเข้ามาในประเทศเขมรแล้วก็เราจะต้องใช้ซิมของประเทศเขานะครับ เพราะว่าเราจะต้องเดินทางไปไกล เราก็ต้องซื้อซิมที่นี่นะครับ เขาก็จะมีบริการให้ซื้อซิม ไม่รู้ว่ากี่บาทนะครับ ซิมกี่บาทนะ
ถามแม่นู้น
แม่ ซิมกี่บาท ซิมกี่บาทนะ 150 บาท เราก็ พอเราซื้อเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ซิมเราได้ เพื่อที่จะได้เล่นเน็ตเล่นอะไร แต่ว่าโทรได้ไหม โทรออกไปประเทศอื่นไม่ได้ แต่ว่าเสียเยอะนะครับ แต่เราก็โทรเน็ตดีกว่า เพราะว่ามันใช้เน็ตได้นะครับ เข้ามาข้างในแล้วนะครับ ประเทศกัมพูชา แล้วก็รถไทยเราก็เข้ามาครับ ไปเอามันฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวรอตามชมครับ นี่เราก็กำลังจะเดินทางไปเล่นที่กัมพูชานะครับ ก็ทีมงานเราก็กำลังงัวเงียงัวเงียครับ ตั้งแต่เมื่อคืนครับ อันนี้น้องแตงกวาครับ นี่แตงโม นี่ก็ทีมงานเราก็มีประมาณเกือบ 20 กว่าคนครับ นี่เราก็
ที่จริง 50
เดินทางกันแล้ว
มาหลังๆ จน
พอเข้ามาที่ประเทศกัมพูชาเราก็สบายครับ สบายแล้ว อี คนตาที่ไหน คงคุยขับรถให้นั่งนี่ นี่เห็นไหมนี่ ศิลปินดังนะนี่ เห็นไหมนี่ ศิลปินดังขับรถให้ โอ้ สบายมากเลยช่างเอี๋ยว คงคุยขับรถให้นั่งอ่ะ มีที่ไหนน่ะ
มีที่นี่แหละ
โอ้ ช่วย
มีที่นี่แหละ แล้วก็ไม่ได้เงินด้วยนะคะ วันนี้คนขับไม่ได้เงินนะคะ
นี่ครับ
ฟรีคอนเสิร์ตค่ะ
ฟรีคอนเสิร์ตนะครับ
โอ้ย มือจะได้ตัวอินอิน โอ้ย
อันนี้ทีมงานแดนเซอร์
อ่ะ แดนแดน
อันนี้หางเครื่องหรือหัว
อันนี้แม่เล้า อ๋อ อันนี้แม่เล้า
โอ้ มีแม่เล้าด้วย
หางอยู่นู่น
หางอยู่นู่น นี่ก็บรรยากาศประเทศกัมพูชานะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เราก็ต้องวิ่งเลนขวานะครับ ขวา ขวานะครับ เราก็ต้องวิ่งเลนขวา ก็เมื่อกี้ก็ทำเอกสาร ก็กว่าจะเสร็จกว่าจะได้นะครับ ก็นู่นแหละ ประมาณ 300 กิโลนะครับ ที่เราจะต้องเดินทางกันนะครับ
ใครจะกินข้าวเหนียวปิ้งบอกเด้อ มีอยู่
ประมาณ 300 กิโลที่เราจะต้องเดินทาง ถนนก็จะเป็นถนนโดนล้อนะครับ ถนนโดนล้อลาดยางนะครับ อ้าว ถ้าไม่โดนล้อจะทำไงอ่ะ
เรามีปลาร้าด้วยนะ
นี่ก็
ต้องไว้ว่าขวา ขวา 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 ขวา
วิ่งก็ต้องวิ่งเลนขวานะ วิ่งยาก เวลาเราจะแซงคนซ้ายจะต้องเป็นคนดูให้
เปิดอะไรไว้ด้วย เดี๋ยวพ่อทักไปจะได้
ว่าจะแซงอะไรยังไง วิ่งยังไงแบบไหนนะ มันก็รู้สึกจะยากกว่าบ้านเรานิดหน่อยครับ รู้สึกกว่าบ้านเรา รู้สึกยาก เดี๋ยวก็จะ ก็
ตามได้ยินไหมตาม
เข้ามาก็จะเจอ FC ตั้งแต่ตอนแรกเลยครับ ตั้งแต่ตอนแรก
ถามฟีฟ่าก็มี
สุดยอด ขอบคุณนะครับสำหรับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ FC เพื่อนบ้าน អរគុណច្រើន បាទ អរគុណច្រើន បាទ ដែលបានមកជួបជុំខ្ញុំ បាទ โอกาสหน้าก็เจอกันใหม่นะ โอเคครับ โอ้ มีรถไถด้วยนะ มีปั๊มน้ำมัน มีรถถงรถไถ ตู้องตู้แอร์นะครับ ก็เหมือนบ้านเราแหละ เพียงแค่มันจะไม่เหมือนบ้านเราตรงที่ว่าขับเลนขวานะครับ ต้นมะม่วงก็เหมือนบ้านเรานะครับ ต้นมะพร้าวก็เหมือนบ้านเรานะครับ เออ เท่เหมือนกันเนาะ
แต่ต้นงิ้วไม่เหมือน
จุ้ย ไม่ใช่ แต่เพียงแค่ป้ายพวกอะไรมันก็จะไม่เหมือนกันกับของบ้านเรานะครับ
อันนี้เอาเครื่องปรุงมานะ มะม่วงอ่ะ เรากินได้นะ
อย่างเทคโนโลยีพวกเนี่ย เสาโทรศัพท์ เสา มีครบ ครบหมด แต่ว่าต้องระมัดระวังนิดหนึ่งครับ เข้ามาประเทศเพื่อนบ้าน ระมัดระวังนิดหนึ่ง ก็โอเค
เออ นั่นแหละ
ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ อยู่ที่ไหนรับชมกันที่ไหนก็คอมเมนต์กันมาหน่อยครับ สวัสดีครับ โอ้ อำเภอ เป็นอำเภอเขาก็เหมือนแบบอำเภอบ้านเราเลย มีร้านวัสดุก่อสร้าง มี โอ้ กีฬาตำบลตัวนี้ กีฬาอำเภอตัวนี้ โอ้ เขตนี้ใช้แต่บีมเลยอ่ะ ก็สไตล์เหมือนคล้ายๆ กับบ้านเราเลยนะ นี่งานแต่งอะ โอ้โห ใหญ่อลังการมากเลย นี่รีสอร์ทอยู่ขวามือ อันนี้โรงกลึง ก็จะมีโรงกลึง มีร้านเสริมทรง ร้านเสริมสวย ร้านอะไหล่แต่งใน รถทงรถไถ มีครบหมดเหมือนบ้านเราอะ มันก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่อะ อันนี้อำเภอ อำเภอเสร็จก็จะเป็นจังหวัด อันนี้เรายังไม่ถึงจังหวัด
ตอนนี้เราจะ
มุ่งหน้า
อีกสักหน่อยก็จะเป็นคนละจังหวัด
จะเป็นคนละจังหวัด เป็นยังไงคนละจังหวัด ก็คือผมกับพ่อก็จะเป็นคนละจังหวัดอะไรประมาณนี้ ใช่ไหม หรือยังไง
ก็มันก็จะเป็น เราจะไปเดินทางไปอีกจังหวัดหนึ่ง
อ๋อ ไม่ใช่ว่าคนละจังหวัด ไม่ใช่
ไม่ใช่
คือจังหวัดเดียวกัน ก็จะมีรถดำ รถแมคโคร แต่ผมยังไม่เห็นรถแมคโครเลยนะ เห็นแต่รถ 10 ล้อครับ นี่ ร้านวัสดุก่อสร้าง มีปูนหิน มี ก็คล้ายๆ บ้านเราอะ